สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมาดูไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าต้นพญากาหลงนะคะ เป็นไม้ที่มีดอกสองสีในต้นเดียวกันนะคะ ดอกของเขาก็จะสวยงามแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ในช่วงตอนเช้าๆดอกเขาจะเป็นสีขาวนวลออกอมเหลืองนิดๆนะคะ ส่วนในช่วงบ่าย ถึงเย็น เขาก็จะออกเป็นสีม่วง แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยงามเหมือนกันนะคะ ชัดไหมเอ่ย นี่ค่ะ ก็จะสวยเหมือนกันนะคะ ในขั้วเดียวกันนะคะ จะมีสองดอกนะคะ แล้วก็สองสีด้วยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ในขั้วเดียวกันมีสองสีนะคะ ไม้ ต้นนี้นะคะ ชื่อว่าต้นพญากาหลง เป็นไม้มงคลที่ เกจิอาจารย์ต่างๆ มักจะหามาเพื่อ เอาไปทำกระตุดนะคะ ให้กับลูกศิษย์ลูกหานะคะ นี่ค่ะ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ นิยมกันมากนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ เห็นดอกเขากำลังออกเยอะก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ว่านี่คือต้นพญากาหลงนะคะ ดอกเขาดกเต็มต้นเลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม ต้นพญากาหลง เป็นไม้มงคลนะคะ เมตตามหานิยม เรียกทรัพย์เรียกโชค ก่อน ค้าขายนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่องพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ